ในบรรดาทศชาติชาดกทั้งหมดนะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พระโพธิสัตว์ของเราต้องเจอกับบททดสอบที่หนักหนาสาหัสมากๆเลย นั่นก็คือการบำเพ็ญบารมีข้อที่เรียกว่า อุเบกขา ลองนึกภาพตามนะครับ จิตใจที่นิ่งสงบเหมือนกับสระน้ำใส ๆ ที่ไม่ว่าจะเจอลมพายุฝนกระหน่ำหรือแดดร้อนแผดเผาแค่ไหน ผิวน้ำก็ยังคงเรียบนิ่ง นั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวที่เราจะมาฟังกันในวันนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนที่กุมชะตาชีวิตคนนับล้านอย่างพระราชา เกิดไปหลงเชื่อคำสอนผิดๆที่ว่า บุญไม่มีจริง บาปก็ไม่มีจริง ทำดีไปก็เท่านั้น ทำชั่วก็ไม่เห็นเป็นไร โอ้โห แค่คิดก็วุ่นวายแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของมหาชาดกเรื่องนี้ เรื่องราวของเราเนี่ยเริ่มต้นที่กรุงมิถิลาครับ เป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากๆเลย ที่นั่นมีพระราชาที่ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ชื่อว่าพระเจ้าอังคติราช พระองค์นี้แหละครับ เป็นต้นแบบของกษัตริย์ที่ดีเลย ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมสิบประการ ประชาชนก็เลยอยู่ดีกินดี มีความสุขกันทั่วหน้า และพระองค์ก็มีพระธิดาองค์หนึ่ง ที่ทั้งฉลาดและเป็นที่รักเหมือนแก้วตาดวงใจ ชื่อว่าเจ้าหญิงรุจาครับ และแล้วนะครับ คืนแห่งจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดก็มาถึง ในค่ำคืนวันเพ็ญที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างไสวัย บรรยากาศทุกอย่างดูสงบสุขไปหมด แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า การตัดสินใจเล็กๆ ในคืนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย พอพระราชาตรัสถามว่าคืนนี้ทำอะไรกันดี เหล่าอำมาตย์ก็ให้คำแนะนำต่างกันไปเลยครับ คนหนึ่งสายบู๊ก็บอกให้ไปทำสงคราม อีกคนสายบันเทิงก็ชวนให้จัดงานเลี้ยง แต่มีเพียงวิชัยอำมาตย์เท่านั้นครับ ที่เสนอให้ไปหาความรู้ ไปสนทนาธรรมกับนักปราชญ์ซึ่งพระราชาก็ทรงเห็นดีเห็นงามด้วย โดยที่ไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งใหญ่ในอาณาจักร จากคำแนะนำนั้นแหละครับ ที่ทำให้พระราชาเสด็จไปพบกับบุคคลคนหนึ่ง คนที่จะเข้ามาท้าทายความเชื่อ ความศรัทธาทั้งหมดที่พระองค์เคยยึดถือมาตลอดทั้งชีวิต ด้วยความที่อยากจะรู้ความจริงของชีวิต พระเจ้าอังคติราชก็เลยเสด็จไปหานักบวชชีเปลือยที่ชื่อว่าคุณนาชีวัก ซึ่งตอนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมาก และพระองค์ก็ทรงถามคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่งเลยครับว่า ท่านผู้เจริญ หนทางไปสวรรค์กับหนทางไปนรกเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ และนี่คือคำตอบที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล คุณอาชีวิกที่จริง ๆ แล้วได้ไม่ได้มีปัญญาอะไรเลย กลับให้คำสอนที่อันตรายสุดๆว่า มหาบพิตรบุญไม่มีบาปไม่มี โลกหน้าก็ไม่มีจริง ทุกชีวิตพอตายไปเดี๋ยวก็บริสุทธิ์ได้เอง การกระทำต่างๆ ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น มันเป็นคำสอนที่เหมือนระเบิดที่ทำลายรากฐานของศีลธรรมทุกอย่างจนหมดสิ้นเลยครับ พอพระราชาได้ยินแบบนั้นเท่านั้นแหละครับ หลงเชื่อแบบสนิทใจเลย ผลที่ตามมาก็คือ โอ้โห รวดเร็วและรุนแรงมาก พระองค์เลิกสนใจบ้านเมืองทันที สั่งยุบโรงทานที่เคยช่วยคนจน แล้วก็หันมาใช้ชีวิตแบบสนุกไปวันๆ บ้านเมืองก็เริ่มเดือดร้อนไปทั่วทุกที่เลยครับ แต่ในขณะที่บ้านเมืองกำลังจะล่มสลายนะครับ ยังมีคนคนหนึ่งที่กล้าลุกขึ้นมาสู้กับความคิดผิดๆของพระบิดา คนคนนั้นก็คือ เจ้าหญิงรุจา พระธิดาผู้มีปัญญาของพระองค์นั่นเอง เจ้าหญิงรุจานี่พยายามทุกวิถีทางเลยนะครับ เพื่อจะดึงสติพระบิดากลับมา ทั้งใช้เหตุผล ทั้งยกคำเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งมากๆ ว่าการคบคนชั่วก็เหมือนเอาใบไม้เหม็นๆมาห่อดอกไม้หอมๆ แต่ความเชื่อผิดๆที่ฝังหัวพระราชาไปแล้ว มันแข็งแกร่งเกินกว่าที่คำพูดของใครจะทำลายลงได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจมากเลยครับ คือเมื่อทำทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ผล ความหวังสุดท้ายของทั้งอาณาจักร ก็เลยถูกฝากไว้กับแรงอธิษฐานของเจ้าหญิงองค์เล็กๆ เพียงองค์เดียว ที่ส่งคำวิงวอนขึ้นไปถึงสรวงสวรรค์ แล้วเชื่อไหมครับว่าคำอธิษฐานนั้นได้ผลจริง ๆ พระโพธิสัตว์ ซึ่งในชาตินั้นท่านเป็นพรหมอยู่บนสวรรค์ ชื่อว่านารทพรหมก็ได้ยินคำวิงวอนนั้น แล้วก็เสด็จลงมาเพื่อช่วยเหลือทันที ภาพที่พระเจ้าอังคติราชเห็นตรงหน้านี่มันเกินกว่าจะจินตนาการได้เลยครับ นารทพรหมปรากฏกายในร่างของฤาษีที่มีรัศมีสว่างไสวัยเหาะลงมาลอยนิ่ง ๆ อยู่กลางอากาศเลย แสงสว่างนั้นมันเจิดจ้าซะจนทำให้พระราชาที่กำลังมืดบอดด้วยความคิดผิดๆต้องเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตกตะลึง พอพระราชาตั้งสติได้ก็ถามขึ้นมาว่า ท่านเหาะได้ยังไงคำตอบของพระโพธิสัตว์เนี่ยแหละครับ เหมือนหมัดแรกที่ชกเข้ากลางใจความเชื่อผิดๆของพระองค์เลย ท่านตอบว่าฤทธิ์ที่เห็นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเป็นผลมาจากการทำความดีสี่อย่าง คือสัจจะ ธรรมะ ธรรมะ และจาคะ นี่คือหลักฐานที่เห็นกันจะๆเลย ว่าการกระทำน่ะมันมีผลเสมอ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องกันแล้ว เป็นการเผชิญหน้าระหว่างความจริงกับความเท็จ ที่นารทพรหมจะใช้ปัญญาและเหตุผล ค่อยๆ ทลายกำแพงความเชื่อผิดๆของพระราชาให้พังลงมา พระราชาก็ยังไม่ยอมแพ้ง่าย ๆนะครับ พยายามใช้เหตุผลแบบข้างๆ คูๆท้าทายกลับไปว่า ถ้าโลกหน้ามีจริง งั้นให้เรายืมเงินก่อนสิ เดี๋ยวชาติหน้าค่อยใช้คืน แต่นารัฐพรหมท่านฉลาดกว่าครับ ท่านใช้ตรรกะของพระราชาเองนั่นแหละ ย้อนกลับไปแบบเจ็บๆว่า เราให้ยืมเฉพาะคนดีมีศีลธรรมเท่านั้น คนชั่วอย่างท่านน่ะ ตายไปก็ต้องตกนรกแล้วใครจะบ้าตามไปทวงหนี้ในนรกกันล่ะ โอ้โห เรียกว่าปิดประตูโต้เถียงทุกบานเลย ที่สำคัญคือ นารทพรหมไม่ได้ใช้ความโกรธเลยนะครับ แต่ท่านใช้วิธีบรรยายภาพของนรก ให้เห็นแบบชัดๆ ว่ามันน่ากลัวและทรมานแค่ไหน เพื่อชี้ให้เห็นว่านี่คือผลของการทำชั่วที่ไม่มีใครหนีพ้น พลังของความจริงนี่มันรุนแรงมากนะครับทำเอาพระราชาที่เคยปากแข็งถึงกับกลัวจนตัวสั่นเลย และตรงนี้แหละครับ คือภาพสะท้อนของอุเบกขาบารมีที่เราพูดถึงตอนแรก การที่นารทพรหมสามารถบรรยายเรื่องน่ากลัวแบบนั้นได้ โดยที่ใจยังนิ่งสงบ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้สะใจ แต่เป็นการฉายภาพความจริงให้เห็นตามที่มันเป็นด้วยใจที่เป็นกลาง นี่แหละครับ คือพลังของปัญญาที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับอะไรเลย ในที่สุดนะครับ ความจริงของกฎแห่งกรรมก็สามารถทลายกำแพงความเชื่อผิดๆของพระราชาลงได้สำเร็จ พระองค์สำนึกผิดอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ก้มลงกราบวิงวอนขอให้นารทพรหมช่วยชี้ทางสว่างให้พระองค์อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวนี้อาจจะดูเหมือนเป็นนิทานโบราณนะครับ แต่บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้บอกเลยว่าทันสมัยและใช้ได้จริงกับชีวิตของเราในยุคนี้มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เรื่องของพระเจ้าอังคติราชสอนอะไรเราได้บ้าง ข้อคิดจากนารทชาดกนี่ชัดเจนและทรงพลังมากครับ อย่างแรกเลยคือทุกการกระทำของเรามันมีผลเสมอ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว สอง คือ คนที่เราเลือกจะคบเลือกจะฟังสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยละ สาม คือเราต้องใช้ปัญญากลั่นกรองข้อมูลให้ดีก่อนจะเชื่ออะไร และสุดท้ายข้อนี้สำคัญมาก คือความเชื่อของผู้นำเนี่ยมันมีผลกระทบกับคนจำนวนมากจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันนะครับ พระเจ้าอังคติราชมีตัวเลือกระหว่างคุณาชีวะ กับนารทพรหมแล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ ที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและเสียงของคนมากมายที่พยายามจะโน้มน้าวเรา เราจะเลือกฟังเสียงของใคร ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยเป็นข้อคิดให้เราทุกคนหันมาเลือกฟังเสียงแห่งปัญญาในชีวิตกันมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อสิ่งดีๆให้คนอื่นด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ